ฉันเพิ่งรู้มีตัวละครนี้คนที่เธอซ่อนไว้ และฉันไม่คิดว่าฉันต้องเจอกับบทที่เสียใจ ฉากเรียกน้ำตามาในตอนสุดท้ายหัวใจมันกำลังสลายรู้ตัวเองที่ก็ไม่เหลือใครเหงาจนใจสถานน้ำตาตอนเธอไปกับเขารักเราจวนจะเอาอาสาเสียงใจคนที่แพ้มันไม่เคยสำคัญไม่เหลืออะไรเลย ต่อให้เรื่องมันจบแต่ว่าฉันยังเจ็บแอบเก็บความปวดร้าวไว้มากมายแล้วภาพเดิมก็ตามหลอกหลอนไปอีกนานฉันเพิ่งรู้มีตัวละครนี้คนที่เธอซ่อนไว้ และฉันไม่คิดว่าฉันต้องเจอกับบทที่เสียใจ น้ำตามาในตอนสุดท้ายหัวใจมันกำลังสลายรู้ตัวเองที่ก็ไม่เหลือใครเหงาจนใจสถานน้ำตาตอนเธอไปกับเขารักเราก็จวนจะเอาอาสาเสียงใจคนที่แพ้นั้นไม่เคยสำคัญไม่เหลืออะไรเลย โอ้โหฉากเรียกน้ำตามาในตอนสุดท้ายหัวใจมันกำลังสลายรู้ตัวเองที่ก็ไม่เหลือใครเหงาจนใจสุดท้ายเสียงใจคนที่แพ้นั้นไม่เคยสำคัญไม่เหลืออะไรเล No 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 Yeah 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 ไม่เหลืออะไรเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงฉากเรียกน้ำตานะครับเวอร์ชันต้นฉบับเป็นวง Sweet D นะครับผมที่ร้องเอาไว้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันแบบ recover นะครับผมเป็นการ re ใหม่นะครับของโดยไทม์ไทยเอามาร้องนะฮะผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมมันไม่มีปุ่ม sub ปุ่มไลค์นี่หว่าใน Roblox อะไรอะ ไฟดับเมื่อคืนครับผมแล้วตอนนี้ไฟติดยังครับ เอ้ยจะบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวพี่เข้ามาใหม่นะน้องๆเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวก่อนโอเคไหมเดี๋ยวลุงไปกินข้าวก่อนนะ อันนี้คืออะไรกระโดดนี่คือตอบรับใช่ไหม
แล้วถ้าไม่โอเคได้ไหมครับ
ฮะมันก็ไม่เป็นไรครับไม่โอเคครับไม่เป็นไรครับผม
ถ้าถ้าไม่โอเคได้ไหมครับ
ไม่โอเคก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไปอยู่ดีครับผม
อันนี้มาทำอะไรกันนี้
เขามาเขามาฟังมินิคอนเสิร์ต เขามาฟังผมผมหอน แบบ
อันนี้มาทำอะไรกันนี้
เขามาฟังผมหอน ผมหอนให้ฟัง
เหรอ
แบบ ใครกดขำใครกดขำวะเอ้ยมันมีกดขำได้ด้วยเหรอ เอามีกดขำได้ด้วยเหรอ
ก็มาลองกดตรงกบตัวนี้สิ
อ๋อ กบมันฮาดีนะกบฮาดีนะ
อืมเอาไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้
โอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่มา พี่อาจจะ log out ออกแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เข้ามาใหม่โอเคไหมขอพักคอมแป๊บนึง เขาโอเคกันไหมเนี่ย โอเคไหมครับน้องแหนมเนือง
ได้หมดแหละ
เดี๋ยวพี่มานะน้องมิลินแต่ว่าพี่ออนนี่ขอทิ้งไว้นะโอเคนะครับน้องลูคัส
ได้หมดเลย
ลูคัส
โอเคค่ะ
เออ ลูคัสอย่าลืมนะแม่ใช้ไปล้างจานนะ
โอเคค่ะ คุณลุง
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับ